เออโอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ได้ค่ะเขียนชื่อเขียนนามสกุล เออจำนวนจตุปัจจัย ทันสมัยและวัดอมรินทรารามนี่ เออ เออ เออสาธุอ่ะ จะได้สะดวก เออจะได้สะดวกนะครับสาธุอนุโมทนาบุญด้วย หนึ่งร้อยบาทเนี่ยรับหลวงพ่อบทน้อย พิมพ์ใบมะขามนะครับ รับหลวงพ่อบทน้อยพิมพ์ใบมะขามหนึ่งองค์เลยโอ้ ท่านประธานทอดพระป่า เหลืออยู่อีก สามเจ้าภาพเท่านั้นนะครับ เออ เหลืออยู่อีกสามเจ้าภาพเท่านั้นนะ ประธานทอดพระป่า ส่วนใครจะร่วมเป็นเจ้าภาพ ถวายจตุปัจจัย เป็นเจ้าภาพกระเบื้อง สัญลักษณ์ของความร่มเย็น เชิญครับรับบุญกระเบื้องกันเถิดแสนประเสริฐเลิศล้ำเกินคำไข
นี่ขายชามเท่าไหร่อ่ะพี่
วัดจะดีเป็นสีสุขหลักใจ
ธรรมดาสี่สิบครับใส่ไข่สี่สิบห้า
ธรรมดาสี่สิบ
เพราะทีมไทยใจบุญเกื้อหนุน
ใส่ไข่สี่สิบห้านะครับ
เกี๊ยวม้าห้าสิบ
นำ เป็นกระเบื้องมีสีสันวันนะ
ปาปาติงขายอยู่ตรงไหนบ้างครับ
อะไรนะครับ
ปาติงขายอยู่ตรงไหนอะครับ
ผ่อง สวยเรืองรองที่ดูแค่คนขับ
อ๋อปกติไม่ไม่ได้ขายแล้วตอนนี้ขายเฉพาะงานวัด
อ๋อขายเฉพาะงาน
ครับผม
บุญสูงส่งนะท่านน่าจดจำ
นะครับ
เหมือนผู้กำสุธรรมาและสามี
อย่างนี้ก็ถ้าติดใจก็ต้องมามากินตามงานอย่างเดียว
เพราะคุณที่เราช่วยกันเสริมสร้าง
ก็จะมีบ้างก็จะขายที่บ้านบ้างเป็นบางครั้ง
บุญได้รับตกตองครองดิถี
ครับผม
เกิดชาติไหนก็ไม่พ้นกันเสียที แม้ชาติที่สวงสวรรค์ไม่หันแปร
เนื้อแล้วนี่เหรอ ต่อต่อนี้เลยใช่ไหม
แล้ววันหนึ่งประมาณกี่หม้อพี่เมื่อวานได้กี่หม้อ
ประธานทอดพระป่านะครับ
หม้อใหญ่เนี่ยหม้อหนึ่ง
ผมหม้อหม้อใหญ่
เนื้อทองฝาบาท
อืมใหญ่มากครับ
เนื้อทองฝาบาทหลวงพ่อบทน้อยพิมพ์ซุ้มเหลืองแก้วสร้างปีห้าเก้านะรุ่นนี้สร้างปีห้าเก้า สวยมากเลยอ่ะเหลืออยู่สามเจ้าภาพนะสามท่าน หลวงพ่อบทน้อย ตรง เรือนยี่สิบบาทนะขอให้รวยขอให้รวยจ้า อ่าหนึ่งร้อยบาทเขียนชื่อเขียนนามสกุล กองละหนึ่งบาทพระป่ากองละหนึ่งบาทเออ ถวายกี่บาทกี่กองก็ได้ อาถ้าเป็นประธานที่หนึ่งพันบาท รองประธานที่สองร้อยบาท เป็นกรรมการที่หนึ่งร้อยบาท ทำบุญถวายจตุปัจจัยทอดพระป่า เจ้าภาพละ ถ้าเป็นประธานนี้หนึ่งพันบาท รับหลวงพ่อโบสถ์น้อยพิมพ์ซุ้มเรือนแก้วหนึ่งองค์เลย เขียนชื่อตรงนี้เขียนชื่อเขียนนามสกุลเลยครับ
ดูนะครับออเดอร์นี้เข้าไม่หยุดเลยนะครับ
สาธุอ่ะ วันนี้ญาติโยมมาเยอะเลยนั่งเลยหลั่งไหลกันมาเหมือนดั่งสายน้ำเลย มากันละเป็นลูกเล็กๆเลยน่าชื่นใจ ศรัทธาของท่านเป็นที่ตั้ง เออทางนี้ทางนี้ เออมาเดี๋ยวแม่รับวัตถุมงคลไปด้วยเออ เอานะครับเออ ประธานทอดพระป่าได้รับหลวงพ่อโบสถ์น้อย สมเรือนแก้วไปด้วยนะเออเหลืออยู่อีกสององค์นะครับอีกสององค์ สแกนได้สแกนได้ อ่ะเดี๋ยวลูกสาวเขียนชื่อให้คุณแม่หน่อยเถอะ ลูกสาวให้คุณแม่หน่อยเถอะ โอ้ยแม่เก่งจังเลยที่โอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ผมยังทำไม่เป็นเลยเออ เก่งจังเลย สาธุ โอ้ยอ่ะ ลอยเวียนสะเดาะเคราะห์ลอย